สวัสดีครับ สวัสดีนานาทุกท่านเลยนะครับผมกลับมาพบกับช่อง Fun Fishing Channel กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะมาแต่งหล่อให้กับรอก Shimano Aero XRC 3000 นะครับ ตัวนี้ก็โทนของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำล้วนนะครับสำหรับคนที่ ชอบรอกสีดำเป็นโทนที่ สกปรกหรือเป็นรอยยากนะครับ เป็นรอยก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับ เพราะว่ามันเป็นสีดำล้วนทั้งตัวเลย แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยผมจะเอา knob นะครับ คือแต่ง 2 จุด ก็เพิ่มความหล่อได้นะครับผม จุดแรกนะครับ ผมจะเอา knob แต่งนะครับของ นี่ครับ Gomexus นะครับ Gomexus นะครับ นะครับ แล้วก็ จะเป็นตัว เสากันล้มนะครับของ Gomexus เหมือนกันนะครับ 2 อย่างนะครับ เสริมหล่อให้กับเจ้ารอก Shimano Aero XR นะครับ ว่าถ้าใส่2ตัวนี้รอกจะสวยขึ้นมาประมาณไหนนะครับในเดิมๆนะครับ เดี๋ยวไปดู น้ำหนักก่อนนะครับ เดิมทีเนี่ยน้ำหนักรอกนะครับ เดิมๆนะครับ จะอยู่ที่225 กรัมนะครับ ถ้าเกิดเราเพิ่มนะครับ เพิ่ม knob เข้ามานะครับ เดี๋ยวต้องหักลบกับตัวนี้ก่อนนะครับ แต่ถ้าเพิ่ม knob เข้ามาปุ๊บ กับเสากันล้มนะครับ ก็จะเป็น250 กรัมนะครับ250 กรัมก็อยู่ในน้ำหนักที่รับได้ ส่วนตัวนะครับ ส่วนตัวผมรับได้นะครับ เพราะรอกตัวนี้ผมเอาไปตกหมึก โอเค เดี๋ยวไปดูรายละเอียดของเสากันล้มก่อนนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ เสากันล้มนะครับ มีเม็ดถ่วงน้ำหนักมาให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้นานะดูก่อน เอาไว้ balance น้ำหนักนะครับ กับรอกนะครับ เม็ดแม่เหล็กนะครับ ผมใส่ไว้1 2 3 4 5 เม็ดเลยนะครับ ก็ใส่ไปหมดที่เขาให้มานะครับ เอาไว้ถ่วงน้ำหนักนะครับ ใส่หมดเลย5เม็ด แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาจะมีหูเกี่ยวมาให้นะครับ เอาไว้เกี่ยวเหยื่อนะครับ ความยาวนะครับ ความยาวผมจะวัดจากตรงนี้แล้วกันนะครับ ผมไม่วัดจากเกลียวข้างในนะครับ อยู่ที่ 45.8 มิลนะครับ knob นี่ knob Gomexus นะครับ ทรงนี้ทรง ส่วนตัวแล้วผมชอบนะครับ ทรงสวยดีนะนี่ให้ดูกันชัดๆนะครับ เป็นงานอลูไดนะครับ ไดสีดำนะครับ ขอบตรงนี้เป็นขอบสีแดงนะครับ ขนาดของ knob นะครับ เส้นรอบวงอยู่ที่ 30 มิลนะครับ เส้นรอบวงความยาวนะครับ 46 นะครับ 46 มิลมาเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวจุดแรกผมจะใส่ spin cap ก่อนนะครับ นี่เขาให้ O-ring มาด้วยครับข้างในนะครับ ถ้ามองดีๆนะครับ มี O-ring มาด้วย กันน้ำเข้าตัวรอกใส่ไปแล้ว แล้วก็แขน ลืมบอกอีกอย่างนะครับ คือตัวนี้เนี่ย ไอ้ knob ตัวเนี้ย เขาให้นะครับประแจมาด้วยนะครับ ในชุดนะครับ ให้ประแจมาคู่มือนะครับ มีแหวนรองนะครับ คู่มือ O-ring นะครับ O-ring กันน้ำเข้าแล้วก็ประแจนะครับ ประแจไว้ทำไรนะครับ ประแจ6แฉกนะครับ นี่ครับ ไว้สอดเข้าไปในนี้ เขาทำมาให้นะครับ เราก็หมุนนะครับ สะดวกมากนะครับ สะดวกมาก ถือว่าคุ้มเลยแหละนะครับ คุ้มเลย แล้วก็ตรงนี้ข้างในนะครับ ใน knob เนี่ยเขาให้จุกปิดมาอีกนะครับ จุกปิดกันน้ำเข้านะครับ นี่เดี๋ยวผมจะไปถอดประกอบเจ้า knob ของ Shimano ก่อนนะครับ ดูตอนเสร็จว่าใส่ออกมาแล้วจะหล่อประมาณไหน โอเคนะครับผมของเดิม Shimano นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็น บูทพลาสติกนะครับ ขนาด วงในมันจะเป็น 4 มิลนะครับ เพราะว่ามันแกน 4 มิลนะครับ วงนอกก็ 7 มิล ความหนา 2.5 มิลนะครับ ก็ขนาด knob ไซส์มาตรฐานทั่วไปนะครับ นี่ครับใส่ด้วยกันพอดีนะครับ เดี๋ยวผมจะลองแหวนไว้สักตัวหนึ่งนะครับนี่นะครับ แล้วก็ใส่ตัวอีกตัวหนึ่งไปนะครับ ตัวนี้มันก็ใช้ประโยชน์ ได้นะครับ เอาไว้ยัดแหวนเข้าไปนะครับ ให้เข้าล็อกนะครับกำลังดีเลยนะครับ แน่นแล้ว จะขันให้แน่นอีกทีหนึ่ง นั่นแหละครับ แล้วก็จุกยางกันน้ำเข้านะครับ นี่ใส่ไปแล้วเรียบร้อย แล้วก็ปิดฝานะครับ ถ้าของเดิมเนี่ยฝาตัวนี้นะครับเขามีโอลิงมาให้นะครับ เส้นเล็กๆนะครับ กันน้ำเข้า โอเค ใกล้เสร็จแล้ว แล้วก็ขันน็อตนะครับ แน่นแล้ว มา เดี๋ยวเราไปประกอบกัน จะหล่อขนาดไหน โอเค เสร็จแล้ว นี่ครับ เสร็จแล้วครับ นะนะ เอาครับ ดำดุ หล่อเท่เลย นี่ครับ เห็นไหมครับ นะครับ ให้ดูกัน มิติ รอกแขนนะครับ ด้านหน้า ด้านข้างนะครับ ด้านหน้า ด้านนี้ ด้านบน ด้านข้างนะครับ จับถนัดมือเลยครับ นี่ Knob ตัวนี้รู้สึกว่าราคานี้จะอยู่ใน range ของไม่เกิน 500 บาทนะครับ รู้สึกเท่าที่ผมจำได้นะ เพราะผมซื้อมานานแล้วครับจำราคาไม่ได้แล้ว ไม่ได้มีโอกาสใส่สักทีนะครับ รอบนี้ก็เจอรอกโทนดำนะครับ เอามาใส่ก็ได้มีโอกาสใส่จนได้นะครับ เอามารีวิวให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมลองหาลิงก์นะครับ ทิ้งไว้ให้ในใต้คอมเมนต์แรกนะครับ ใต้คลิปวิดีโอนะครับ โอเคนะครับ ก็เอามารีวิวแต่งรอกให้กับนานาได้รับชมกันนะครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ